ยามค่ำคืนที่เงียบงันในหมู่บ้านปลายนา มักมีเรื่องเล่าที่ชวนให้ขนลุกขนพอง หากใครเผลอมองออกไปนอกหน้าต่างในคืนเดือนมืด อาจได้เห็นเงาดำทะมึนบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่เหนือยอดไม้ ตำนานเรื่องนั้นเกี่ยวข้องกับชายชราชื่อตาก่ำ ผู้ที่อาศัยอยู่โดดเดี่ยวในกระท่อมท้ายทุ่งมาเนิ่นนาน หลายคนว่าตาก่ำเป็นคนแปลก ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ชอบออกไปหาของป่าตอนดึกดื่น จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง ตาก่ำก็หายตัวไปอย่างลึกลับ ทิ้งไว้เพียงกระท่อมเปล่า กับกลิ่นสาบแปลกๆที่ติดตรึงใจ หลังจากนั้นไม่นาน ข่าวลือก็เริ่มแพร่สะพัด ชาวบ้านหลายคนเริ่มเล่าว่าได้ยินเสียงประหลาดคล้ายลมหวีดหวิว หรือเสียงปีกกระพือขนาดใหญ่ ดังอยู่บนฟ้าในคืนไร้ดาว บางครั้งก็มีรอยเท้าขนาดใหญ่ ที่ดูไม่เหมือนรอยเท้าคน ปรากฏตามโคลนตมใกล้ลำห้วย ทั้งที่ไม่น่ามีใครไปในที่เปลี่ยวเช่นนั้น มีอยู่คืนหนึ่ง กลุ่มชาวบ้านที่ออกไปเฝ้าไร่นา พากันวิ่งหน้าตาตื่น กลับมาเล่าว่า เห็นเงาดำทะมึนขนาดใหญ่ ลอยอยู่เหนือยอดตาล มันมีลักษณะคล้ายคน แต่กลับมีปีกคล้ายกระด้งยักษ์ และดวงตาแดงก่ำน่ากลัว เสียงที่พวกเขาได้ยินคือเสียงหัวเราะคลางต่ำๆชวนขนหัวลุก ไม่ผิดเพี้ยนจากสิ่งที่เคยได้ยินเมื่อนานมาแล้ว บางคนพยายามส่องไฟฉายตามไป ก็เห็นว่าเงาประหลาดนั้นพุ่งลงไปที่กระท่อมร้างของตาก่ำ แล้วก็หายวับไปกับตา ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าเฉียดกลายไปทางกระท่อมท้ายทุ่งนั้นอีกเลย ทุกคืนเดือนมืด ชาวบ้านจะปิดประตูหน้าต่างสนิท พร้อมสวดวนขอให้ปลอดภัยจากเงาของชายชราผู้นั้น กระหังตาก่ำยังคงวนเวียนอยู่แถวนั้น ตื่นขึ้นมาตามหาอะไรบางอย่างในยามราตรี เป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมา ตอกย้ำถึงความหวาดกลัวที่ฝังลึกในใจคน